ทำในสิ่งที่เป็นไปได้ ที่เราไม่มีเวลาเราก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เริ่มวันละอย่างเริ่มวันละนิดวันละหน่อยเราก็สามารถ ปลูกกล้วยหรือปลูกผักต่างๆได้รับประทานได้แบบง่ายๆเลยนะคะสำหรับป้าไม่มีเวลาใช่ไหมป้าก็จะมาปลูกฟักทองใส่กระถางเอาไว้ก่อนมีเวลาเราก็ย้ายฟักทองออกไปในพื้นที่ที่เราจัดเตรียมไว้แบบ นี้ค่ะ มีเวลาเราก็เตรียมพื้นที่เอาไว้แบบนี้ ถ้าไม่มีเวลาเราก็เพาะเมล็ดในกระถางแบบนี้นะคะ เพาะเสร็จแล้วเรามีเวลาเราก็ย้ายเบี้ยออกไปปลูกที่ที่พอฝนตกแล้วมันดีตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้าเตรียมพื้นที่แล้วถ้าฝนตกนะคะ เราก็สามารถ ย้ายฟักทองไปปลูกตรงกลางได้เลย แล้วก็รดน้ำชุ่มๆนะคะ ป้าก็จะพยายามดู ถึงแม้ต้นเขาจะมีอายุเยอะ แต่เขาสามารถให้เราได้รับประทานยอดได้ แบบนี้นะคะนี่เดี๋ยวถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะ เชื่อได้เลยว่ายอดฟักทองจะอวบ มากๆ ยอดฟักทองทำอะไรได้บ้างอ๋อแกงเลียงไงคะ ลวกจิ้มกับน้ำพริกป้าชอบมากเลย แล้วก็มีประโยชน์มากนะคะสำหรับฟักทอง ตรงนี้ป้าเตรียมพื้นดินไว้ก่อนแล้วป้าก็มาปลูก ทีหลังปลูกตอนที่ฝนตกพอฝนตกเมื่อคืนเราก็สามารถย้าย ฟักทองมาปลูกตรงที่เราเตรียมพื้นที่เอาไว้ ฟักทองแล้วก็เพาะเอาไว้ตรงนี้ในกระถาง เพราะว่าอะไร ถ้าเรามาปลูกเลย โอกาสที่เขาจะงอก มันยาก ถ้าเราเพาะในกระถางมันง่ายตรงที่เราอ๋อวันนี้ไปรดฟักทองรด2วันครั้งก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเราเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว เพาะเมล็ดในนี้นะคะ โอกาสจะงอกมีน้อย เพราะว่าเรารดน้ำอาจจะไม่ถึง ไม่ว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้หน้าค่อนข้างแล้ง ไม่ใช่ว่าฝนจะตกได้ทุกวี่ทุกวัน ฝนหน้าแล้งเนี่ย โอกาสที่เม็ดเขาจะฝ่อมีเยอะมากสำหรับป้านะคะสำหรับท่านอื่นอาจจะ มีเทคนิคในการของท่านอื่นไปแต่สำหรับป้า ถ้าหน้าแล้งป้าก็จะเพาะทุกสิ่งอย่างถ้าได้มาอย่างข่าเนี่ย ป้าได้มามีเด็กเอามาให้นะคะ ป้าก็จะมาใส่เข่งที่เราไม่ได้ใช้นี่นะคะเราก็ใส่เข่งแล้วก็ปลูกแต่มีมะระเราก็มาปลูกไว้ในเข่งได้นะคะ เพราะว่า เราไม่ต้องไปปลูก ข่าอย่างเดียว เราสามารถปลูกมะระได้กินมะระด้วยได้ข่าด้วยเห็นไหมคะถ้าเราจะตัดไปขยายพันธุ์ตอนนี้เราก็ตัดได้เลยนี่ ตอนนี้ต้นนี้ต้นแม่เขาก็ค่อนข้างจะนี่ย่อยสลายแล้วเราก็จะ ย่อยสลายเราก็เก็บออกไปดูแลไปนะคะ แต่เราก็จะได้นี่ค่ะต้นลูกของเขาได้แล้วค่ะพันธุ์ข่าเหลือง แล้วก็ได้แล้วค่ะยอดมะระที่เราจะได้กินต่อไปเนี่ยเราก็ได้มะระทั้ง2อย่างเลยนะคะเวลารดน้ำครั้งหนึ่งเราก็จะได้ถึง2รายการเลยนะคะสำหรับการที่เราปลูกของที่ประหยัดเวลาแล้วก็ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าเออไปปลูกเอาไว้เดี๋ยวฝนตกเขาก็งอกอย่างนั้นมันช้าค่ะสำหรับป้าป้าก็เพาะไว้เลยถ้าฝนตกป้าก็เอามาแบบนี้เลยมาปลูกแบบนี้ง่ายๆนะคะในกระถางป้าจะปลูกอะไรป้าก็ปลูกตอนที่ นี่ไงคะดูๆๆๆนี่ๆๆได้ทานแล้วเนี่ย ป้าก็จะปลูกตอนที่ป้ามีเวลาแต่ปลูกในกระถางจะได้กินเร็วตรงที่ว่าเราไม่มีเวลาทำทั้งวันหรอกค่ะเกษตรของป้านะคะป้าเขาจะทำเฉพาะเวลาเช้าเวลาเดียวนะคะตั้งแต่6โมงไปถึง9โมงแดดร้อนป้าก็ไปทำงานแล้วนะคะบางครั้งป้าไปทำงาน8โมงแต่วันหยุดป้าก็ทำถึง9โมงร้อนป้าก็เข้าร่มเนาะสำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกแบบป้านะคะใจรักเกษตรการทำเกษตรต้องศึกษาและเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะประหยัดเวลาได้นะคะป้าทำแบบนี้ค่ะทุกสิ่งอย่างก็คือมันเป็นโอกาสที่เราจะทำความสุขให้เราได้ทำความ สร้างแหล่งอาหารให้เราได้นะคะ ไปทดลองทำดูนะคะสร้างสุขก็ได้เห็นไหมคะดอกไม้ก็มีดอกไม้ก็มีแบบสวยงามมากๆเห็นไหมคะดอกบานชื่นพอเขาออกดอกแบบนี้เราก็ชื่นใจพอเขาแก่ๆไปเราก็แกะออกมาแล้วเราก็โปรยไป โปรยดอกบานชื่นดอกดาวกระจายดีต่อใจของเราอยู่เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าดอกไม้นี่นะคะทำให้ผีเสื้อมา มีผีเสื้อแล้วผีเสื้อก็จะไปตอมดอกนั้นดอกนี้โดยเฉพาะดอกดาวกระจายนะคะดอกดาวกระจายเนี่ยเขาจะดีมากๆเลยอันนี้คือดอกบานชื่นนะคะดอกดาวกระจายทำให้มีผีเสื้อมาแล้วก็มาตอมเกสรแล้วเขาก็จะไปผสมเกสรของ อย่างเช่นฟักทองอย่างงี้นะคะอย่างเช่นฟักทองอย่างงี้เราก็สามารถให้ผีเสื้อผสมเกสรจากตัวผู้ไปตัวเมียอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็สามารถเป็นลูกของให้เราได้ถ้าเกิดว่า เรา ไปให้เขาเกิดลูกเองโอกาสที่จะเน่าอะมันมีสูงแต่ถ้าเราปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะธรรมชาติบำบัดใช่ไหม ถ้าเรามีผีเสื้อมาช่วยผสมเกสรเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ลูกฟักทองติดลูกฟักทองอะจะสังเกตได้ว่าฟักทองถ้ามีผีเสื้อเขามาผสมให้เขาจะติดแต่ถ้าไม่มีจงเชื่อได้เลยว่าเขาอยากจะเป็นลูกนะแต่ว่าเขาไม่มีไม่ผสมเกสรเองไม่ได้ เขาก็จะร่วงเน่าตายนะคะแต่สำหรับนี่ป้าค่อนข้างจะมีผีเสื้อในสวนเพราะเราปลูกดอกไม้ด้วยเชยชมแล้วเราก็ได้ประโยชน์จากผีเสื้อด้วยนะคะสวยงามแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ